ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมินำเทคโนโลยีปรับปรุงผลิตภัณฑ์ชุมชนสู่การรองรับมาตรฐานผลิตภัณฑ์
ผู้ช่วยศาสตราจารย์พาขวัญทองรัก อาจารย์ประจำสาขาวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการอาหาร คณะเทคโนโลยีการเกษตรและอุตสาหกรรมเกษตร มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ หัวหน้าโครงการ หมู่บ้านวิถีวิทย์กุ้งองครักษ์ พร้อมทีมงานได้ลงพื้นที่ดำเนินโครงการแก้ไขปัญหา สิ่งที่เกษตรกรประสบคือปัญหาหนี้สินจากการขาดทุนสะสม ต้นทุนการเลี้ยงสูงและได้รับราคากุ้งที่ไม่เป็นธรรม ด้วยการนำเทคโนโลยี นวัตกรรมไปปรับใช้ในการเลี้ยงกุ้งให้โตเร็ว ปลอดโรค ลดต้นทุนการผลิต พร้อมกับการแปรรูป เพิ่มมูลค่ากุ้งที่มีขนาดเล็ก และเสียหายระหว่างการเลี้ยง และการจำหน่าย โดยการแปรรูปเป็นน้ำพริกกุ้งเมืองเหนือ น้ำพริกเผาผัดกุ้ง น้ำพริกกุ้งสมุนไพร ผู้ช่วยศาสตราจารย์พาขวัญทองรักกล่าวเพิ่มเติมว่าจากการดำเนินโครงการที่ผ่านมาเกษตรกรมีเงินหมุนเวียนในระบบการซื้อขายกุ้งของกลุ่มเพิ่มขึ้น มีผลิตภัณฑ์แปรรูปจากกุ้งมีแบรนด์สินค้า บรรจุภัณฑ์เหมาะสม สร้างรายได้เพิ่ม ลดหนี้สิน ทำให้เกษตรกรมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น มีความสุขมากขึ้น ล่าสุดตนและทีมงานได้ลงพื้นที่ถ่ายทอดองค์ความรู้ ปรับปรุงผลิตภัณฑ์น้ำพริกนรกกุ้ง และกุ้งอบกรอบสมุนไพร หรือสแน็คกุ้งกรอบ มีการปรับขนาดของบรรจุภัณฑ์ รสชาติ และชิ้นของผลิตภัณฑ์ เพื่อส่งตัวอย่างผลิตภัณฑ์ไปวิเคราะห์ และขอการรับรองมาตรฐานผลิตภัณฑ์ สิ่งสำคัญภายใต้การดำเนินโครงการนี้ นอกจากเกษตรกรจะได้รับผลประโยชน์ แล้ว นักศึกษายังได้ร่วมในการออกแบบสร้างแบรนด์สินค้า ออกแบบฉลาก เลือกใช้บรรจุภัณฑ์ให้เหมาะสม คือการนำเทคโนโลยีมาร่วมใช้ในงานจริง เป็นการเรียนรู้การปฏิบัติงานจริง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ เป็นแหล่งเรียนรู้ด้านวิชาชีพ และเทคโนโลยีอย่างแท้จริง ดังเอกลักษณ์ของมหาวิทยาลัย ธนชพร ปานเนา มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิรายงาน
โครงการไทยร่วมใจกรุงเทพมหานครปลอดภัย Safety Bangkok เปิดลงทะเบียนรับวัคซีนแอสตราเซเนกาเข็มที่หนึ่งวันที่เก้ากันยายนนี้ หนึ่งแสน โดส แฟนเพจ Facebook ไทยร่วมใจกรุงเทพปลอดภัย Safety Bangkok เปิดเผยว่าเตรียมเปิดลงทะเบียนรับวัคซีนแอสตราเซเนกาเข็มที่หนึ่งเฉพาะผู้ที่ยังไม่เคยได้รับวัคซีนเนื่องจากวัคซีนคงเหลือจากผู้ที่ไม่มาแสดงตน หนึ่งแสน โดสทั้งนี้จะเริ่มลงทะเบียน เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้า นาฬิกาและฉีดในวันที่ สิบสี่ถึงสิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับผู้ที่มีสิทธิ์รับวัคซีนจะต้องเป็นประชาชนทั่วไปอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปสัญชาติไทยมีที่พักอาศัยอยู่ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร โดยลงทะเบียนผ่านช่องทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยร่วมใจ ดอท คอม และแอปพลิเคชันเป๋าตังและร้านสะดวกซื้อที่เข้าร่วมโครงการสอบถามข้อมูลได้ที่สายด่วนวัคซีน หนึ่งห้าหนึ่งหก และสายด่วนสปสช หนึ่งสามสามศูนย์ รับฟังข่าวต้นชั่วโมงครั้งต่อไปได้ในเวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกากับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี